เริ่มเลย
เริ่มแล้วครับ
เฮ้ย ที่จริงอันนี้มันแอบแบบ
ไกลไปหรือว่าไงครับ ครับหัวนึงนะครับ
มันมันเห็นอันเนี้ย
อ๋อ
เห็นเป็นเตียงเลย อืม พี่ใส่รองเท้า
ได้โอเคครับ
ของพี่ว่าพี่ ซันลองหันอันนี้มาอันนี้ เออ ในนั้นเป็นไง
โอเคครับ
โอเคไปเลยนะ อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เข้าชมไลฟ์นะคะ ช่องมีเมเม่วันนี้นะ วันนี้โปรส่งฟรีทุกรายการนะคะ วันนี้โปรส่งฟรีทุกรายการนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนตัวไหนนะ เนื้อผ้าแบบไหนนะคะ จะแจ้ง ตอน ตอนไลฟ์ตอนไอ้เครื่องเนี้ย ม่านมืดมันดูเบี้ยวปะ
ไม่เบี้ยวนะครับเครื่องเครื่องหลักอะครับเครื่องหลักไม่เบี้ยวครับ
ดูตรงๆอ๋อ แต่อันเนี้ยเบี้ยวเออเออ
มือถือใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร วันนี้นะคะ มาวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาในวันนี้นะ วันนี้พามาดูเนื้อผ้าของตัวชุดงานของมีเมเม่นะคะ ชุดเสื้อผ้าของมีเมเม่ทุกตัวนะ อ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลยตั้งแต่ชุดที่แม่ค้าใส่เลยเลยกันนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะ ชุดนี้นะคะ เนื้อผ้าทวิตแบบนี้เลยนะคะ แขนตุ๊กตาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา แขนตุ๊กตาแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่นะ ตัวผ้าอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะ แม่ค้านะคะใส่ไซส์ M เนาะ แม่ค้าใส่ไซส์ M นะคะ นะ แม่ค้าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะคะ นะ อ่า ใส่ประมาณนี้เลย รุ่นนี้มีสองสีนะจ๊ะ รุ่น เอ้ย รุ่นนี้มีสามสีสิ รุ่นนี้มีสามสีนะคะ สามสี ให้ดูสีเขียวแบบนี้นะคะ เขียวน้ำทะเล แล้วก็สีเหลืองแบบนี้นะจ๊ะ ทุกคนจ๋า รุ่นนี้นะคะ ตัวกระโปรงเหมือนกัน เป็นผ้าทวิตเหมือนกันแค่คนละสี รุ่นนี้สีจะออกแบบสีหวานๆ พาสเทลนะคะ สีหวานๆ พาสเทลนะ ลูกค้าท่านไหนชอบนะ สามารถกดสั่งกดเก็บชุดนี้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้ใส่ออกมาน่ารักทุกตัวนะคะ รุ่นนี้ใส่ออกมาน่ารักดูแบ๊วๆใสๆเด็กๆนะ นี่นะคะ ตัวเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังมีซิปซ่อนนะคะ ทำให้เสื้อครอปสามารถเอ้ยเข้ามาดึงเข้ารูปได้อีกนิดนึงนะ อย่างนี้นะคะ รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล นะคะ มีสามสีตามนี้เลยเนาะ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีเหลือง หรือใครอยากจะดูกระโปรง กระโปรงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ๆจ๋า กระโปรงเป็นแบบนี้นะ กระโปรงดูสวยๆเลย นี่นะคะ กระโปรงก็จะเป็นแนวนี้นะ น่ารักแบบนี้เลยนะคะ สวยๆน่ารักเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสีเหลืองหน่อยค่ะ พี่ๆ ให้ดูสีเหลืองหน่อย รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล นะคะ รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล นะ อ่า ตัวสีเหลืองก็เป็นอย่างนี้นะคะ ตัวสีเหลืองจะน่ารักมาก ดูสิ ทุกคนเอามาเทียบนะคะ สีน้องอะเข้ากันนะ ที่จริงอะนะ แต่ว่าใครอยากอยากซื้อใส่สลับก็ได้นะ ก็เป็นแฟชั่นอีกอย่างนึงนะ ก็สวยดีนะคะ นะ ตัวสีเหลืองสวยมากนะคะ น้องเป็นผ้าทวิตนะคะอ่ะรุ่นนี้แจ้งแล้วมี เอส เอ็ม แอล นะคะ ใครสนสงสัยสนใจสามารถกดเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้ สามารถกดเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ ว่าเอ้ยน้องนางแบบใส่ยังไง แต่ละสีชุดรุ่นนี้นะคะ มีรีวิวทุกสีนะ รุ่นนี้มีรีวิวทุกสีนะคะ นี่นะ พี่ๆนะคะ ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เลยนะคะ อ่ะ ไปดูกันต่อนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ กับชุด Humming Set นะคะ Humming Set Humming Set ก็เป็นชุดผ้าทวิตเหมือนกัน Humming Set เป็นชุดผ้าทวิตเหมือนกัน แต่จะเป็นแบบคล้องคอนะคะ เผยผิวข้างหลังโชว์ลงโชว์หลังอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะ อ่ะให้ดูสีขาวก่อนนะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆให้ดูสีขาวก่อน สีขาวสวยมาก มาวิตะมา สีขาวนะคะ สีขาว สีขาวรุ่นนี้เลยน้องจะใส่คล้องคอแบบนี้นะคะ แล้วแขนจะออกมาด้านนี้นะพี่ๆ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ ด้านหลังจะติดอย่างนี้นะคะนะ อาจจะไม่ได้เห็นอย่างนี้นะ ก็จะโชว์แบบเพียวๆเลยนะ แล้วตัวกางเกงนะคะ สามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้ด้วยนะพี่ๆ กางเกงสามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ เนี่ยเทียบอย่างเงี้ย ก็ดูน่ารักถ้าไม่ติดว่าแม่ค้าแบบว่าปล่อยผมให้ดูอย่างนี้นะ อ่า นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย น่ารักมาก รุ่นนี้ใส่ดูเรียบหรูดูแพงมากเลยนะ อ่ะ ไปดูอีกสีหนึ่ง รุ่นนี้มีสามสีนะคะ มี เอส เอ็ม แอล นะ มี เอส เอ็ม แอล นะคะ รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล นะคะพี่ๆ นี่นะคะ สีชมพูน่ารักมาก สีชมพูลายแบบบาร์บี้เลย สีชมพูคือแบบบาร์บี้เลยนะคะ น่ารักมากนะคะ อ่ะ กางเกงก็เหมือนกัน รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล ค่ะ รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล นี่มีกระเป๋าด้วยนะคะ ใส่ออกมาเทียบคือกระเป๋าดูดีมากนะ คือแบบว่าเดิน pose pose action ท่า สามารถแบบมือล้วงกระเป๋าได้เนี่ย น้องเป็นบาร์บี้ใส่แล้วน่ารักมากนะคะ แล้วก็มาอีกสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลก็คือไม่ใช่น้ำตาลแบบน้ำตาลตะโกนนะ น้ำกะน้ำตาลที่แบบเรียกว่าดูแพงเรียบหรูมาก เนื้อผ้าตัวนี้ใส่ออกมาเรียบหรูดูแพงมากนะคะ พี่ๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีสามไซส์นะ มี เอส เอ็ม แอล นะคะ มี เอส เอ็ม แอล นะ รุ่นนี้นะคะ นี่นะ สีน้ำตาลน่ารักมากนะคะ สีน้ำตาลน่ารักมาก ใส่ดูเรียบหรูดูแพง มีหมวกนิดนึง คือใส่ออกมาคือสวยเก๋ หรือใส่สร้อยคอนิดนึงนะ เบาๆนะคะ ดูโอเคมากเลยนะ รุ่นนี้นะ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปต่อที่ชุดคลีโอนะคะ ชุดคลีโอให้พี่ๆดูก่อน น้องเป็นงานแบบชุดกระโปรงดินเนอร์กินข้าวนะคะ นี่นะ รุ่นนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ น้องจะเป็นชุดกระโปรงนะคะ ดินเนอร์กินข้าวอย่างนี้เลยนะ นี่นะ ตัวข้างๆจะเป็นงานแบบเด้งๆนะคะ เป็นเนื้อผ้าที่แบบกุยกลายเด้งๆ ด้านหน้าเป็นสีดำนะคะนะ ด้านหลังนะคะ ก็จะโชว์หลังแบบนี้เลยนะ ข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนะ รุ่นนี้นะคะ มีถึง เอส เอ็ม แอล นะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ สามารถเก็บได้เลยนะคะ สามารถเก็บได้เลยนะ รุ่นนี้จะโชว์ไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ มี เอส เอ็ม แอล นะคะ งานดีมีคุณภาพ ใส่ไปกินข้าวดูหนังหรือเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ดูดีมากนะคะ แล้วมันง่ายๆเรียบๆเลยนะคะ ดูออกแบบ ดูสวย ดูสวยดูแพงนะ แต่แบบเบาๆอะไรอย่างงี้นะพี่ๆเนาะ งานดีมีคุณภาพนะคะ อ่ะ จะไปต่อที่โรลี่เดทนะคะพี่ๆ โรลี่เดทเป็นงานผ้าชีฟองนะพี่ๆ โรลี่เดทเป็นงานผ้าชีฟอง เป็นกางเกงผ้าชีฟองแบบนี้เลยนะ ผิวมากสวยมากนะคะ เรียบหรูดูแพงมากนะคะ รุ่นนี้สวยมากนะพี่ๆ นี่นะคะ นี่นะ อันสีดำอาจจะมองไม่เห็น อะเทียบสีขาวดีกว่า สีขาวเนี่ย ผ้าชีฟองอ่ะ มันจะแนบไปกับเนื้อกับขาเราเลย เวลาเดินมันแบบดูละหงมาก ดูสวยมาก และรุ่นนี้เหลือแค่ เอส เอ็ม นะ รุ่นนี้เหลือแค่ เอส เอ็ม นะพี่ๆ รุ่นนี้เหลือแค่ เอส เอ็ม แล้วนะคะ งานสีขาวก็สวย สีดำก็สวยนะคะ สวยมากนะ ดูดีนะคะ นี่นะ ผิวมากนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ คุณพี่ค่ะ ใครชอบรุ่นไหน หรือตัวไหนสนใจอยากทักอยากถามสามารถทักถามได้หมดเลยนะคะ สามารถทักถามได้หมดเลยนะพี่ๆ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดกางเกงจ้ำเหมือนกัน ไอ้เป็นชุดเซ็ตเหมือนชุดเซ็ตไหม ชุดจ้ำอะ ชุดเดียวอะ อ่ะ เป็นมิสไนจัม
เดรสนะครับ
มิสไนจัมนะคะ
อ๋อ
นี่นะ เป็นกางเกงขายาวอย่างนี้นะคะ น้องจะใส่แบบคล้องคอนิดนึงแล้วใส่ออกมาคือสวยแซ่บมากพี่ รุ่นสีนี้จะดูแบบเรียบหรูดูแพงนิดนึงนะ น้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบกางเกงขายาวใส่ส้นสูงปุ๊บคือสวยเด่นเลยนะ คือสวยเด่นเลยนะคะ คือสวยเด่นเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ ใครชอบนะ แบบสวยแซ่บเรียบหรูดูแพงนะคะ แบบว่าไม่ต้องใส่หลายชิ้นนะ แนะนำว่าตัวนี้ก็สวยและสีแดงสวยมากพี่ๆ เมื่อกี้น้องให้ดูสีนูดแล้วนะ มาดูสีแดงนะคะ สีแดงก็สวยไม่แพ้กัน สีแดงคือสวยแบบ สวยแบบมีพลังงานอ่ะ เออ สวยแบบมีพลังงาน สวยแบบเอ้ยมองแล้วตะโกนเลยแบบว่าเออฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบ สวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครชอบรุ่นนี้นะ ใครชอบรุ่นนี้นะคะ สามารถเก็บได้เลย ใครชอบรุ่นนี้สามารถเก็บได้เลยนะพี่ๆ รุ่นนี้นะคะ บอกก่อนนะ มี เอส เอ็ม แอล นะ มี เอส เอ็ม แอล นะคะ มี เอส เอ็ม แอล และอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวให้ดู เป็น mini dress พายดี้ เป็น mini dress พายดี้นะพี่ๆ จะบอกว่าสวยมาก สวยมาก งานสวยมากนะคะ นี่นะพี่ๆงานสวยมาก นี่นะคะ รุ่นนี้เป็น mini dress นะ เป็น mini dress ที่แบบอันนี้ไม่มีกระเป๋ากระเป๋าปลอม ถ้ากระเป๋าจริงแล้วจะทำให้ต้นขาใหญ่นะ ก็จะเป็นชุดอย่างเงี้ย แล้วใส่ออกมาคือ L S L สับมาก สวยมาก และรุ่นนี้มีถึง S M L รุ่นนี้มีถึง S M L ใส่ออกมาสวยเนื้อผ้าดีมากนะคะ พร้อมประทับใจมากนะ นี่นะคะ ซิปรูดได้ ดีมาก ซิปรูดได้คือโดดเด้งดีเลิศนะคะ นะ อ่ะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ และรุ่นนี้มีซับในนะ รุ่นนี้มีซับในนะคะ รุ่นนี้มีซับในนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีขาวตัวนี้ ตัวนี้คือแบบ ตัวนี้ก็ลูกคุณหนู ใส่ออกมาคือลูกคุณหนูมากนะคะ ลูกคุณหนูมากนะ นี่นะคะ ลูกคุณหนู ลูกคุณหนูมาก สีขาวใส่เดินคาเฟ่ ใส่กินกาแฟ คือสวยสับเลย นี่นะคะ สวยมากนะ โอเค พี่ๆ ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ Honey Shine Set นะ ไปต่อที่ Honey Shine Set นะพี่ๆ เป็นชุดเซตหัวใจ เป็นงานสองชิ้น เป็นชุดเซตหัวใจ เป็นงานสองชิ้นนะคะ อุ้ย ลื่นมาก ผ้าลื่นมากพี่ อ่ะ ให้ดูกางเกงก่อนงั้นน่ะ ให้ดูกางเกงก่อนนะคะ กางเกงเป็นผ้าซาตินร้อยนะ น้องจะมีความเอวสูงอย่างนี้นิดนึง พอมาเทียบแล้วดูทำให้เราดูผอมเลย นี่นะคะ น้องจะเป็นผ้าซาตินนะ ขออนุญาตยกให้ดูว่าน้องจะมีความเป็นขาม้าเบาๆ เพื่อให้ขาแบบดูแบบเรียวดูสูงนะ เพื่อแบบเวลาใส่ส้นสูงแล้วมันมันรับกับขาพอดีด้วยนะคะ อันนี้คือผ้าซาตินลื่นมากนะคะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะพี่ๆ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเสื้อค่ะ จะให้ดูตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อน้องจะเป็นหัวใจ แต่น้องมีซับในในตัวนะ มีซับในในตัวอย่างนี้เลยนะคะพี่ นี่นะ มีซับในในตัวอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่จะเป็นหัวใจแล้วใส่กับกางเกงเมื่อกี้ หัวใจคือน่ารักคือสวยมาก หัวใจน่ารักสวยมากค่ะ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสีนูด รุ่นนี้เหลือ เอส เอ็ม นะคะ รุ่นนี้เหลือ เอส เอ็ม นะ นี่นะคะพี่ๆนะ น้องจะเป็นอย่าง น้องเป็นงานแบบนี้เลยนะ เป็นชุดเซ็ตคู่กันใส่ออกมาน่ารักแล้วดู มีซับในในตัวนะ มีซับในในตัวนะคะ เฮ้ยน่าสวยมากนะคะ งานนี้แบบดีมากนะ นี่ค่ะ นี่เออลื่นมากนะคะ ใส่สบายนะ รุ่นนี้มีถึง เอส เอ็ม นะคะ รุ่นนี้มีถึง เอส เอ็ม พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจชุดแต่ว่าไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าแบบเออใส่ออกมาแล้วจะสวยจะเป็นแบบไหนจะน่ารักไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แนะนำให้กดเข้าที่โปรไฟล์นะคะ กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปดู ที่มีรีวิวที่น้องนางแบบใส่สามารถกดเลือกได้เลยนะพี่ๆ งานทุกงานนะคะ ตรงปกหมดนะ งานทุกงานตรงปกตรงตรงปกหมดนะคะ อ่า มาดูรุ่นนี้นะคะ ดูรุ่นนี้หน่อยนะ รุ่นนี้นะคะ งานริบบอนนะ เป็นเดรสกระโปรงยาวนะคะ ทรงแบบเขาเรียกอะไรหางปลาเออ แต่จะอยู่ที่ข้อนะ รุ่นนี้มีสีเขียวแบบนี้นะคะ มีสีเหลืองมะนาวแบบนี้ แล้วก็มีสีแดงนะคะ แล้วก็มีสีขาวนะ น้องเป็นงานผ้าซาตินลอยนะคะ ข้างบนเป็นซาติน super black นะ ข้างล่างเป็นวาติน อ่า ซาตินของวาเรนติโนนะคะ นี่นะ อ่า นี่นะคะ สวยมากนะคะ ใครชอบรุ่นนี้เก็บได้เลย น้องมีถึง เอส เอ็ม แอล น้องมีถึง เอส เอ็ม แอล นะคะ ถ้าชอบสามารถเก็บได้ ไปต่อนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะ ชุดนี้นะ Sunny Q Photo นะ Sunny Q Photo นะคะ น้องเหลือสองไซส์นะ น้องเหลือแค่สองไซส์นะคะ เหลือ เอส เอ็ม นะ Sunny Q Photo น้องเหลือสองไซส์ เหลือ เอส เอ็ม เหลือ เอส เอ็ม มีสีชมพูแบบนี้ มีสีดำนะคะ ชมพูดำนะคะ แล้วก็สีนูดนะคะ แล้วก็สีกรมนะคะ นี่สีกรมใส่ออกมาสวยมากนะ สีกรมใส่ออกมาสวยมากนะคะ ใครชอบรุ่นนี้สามารถเก็บได้น้องมี เอส เอ็ม น้องมี เอส เอ็ม มีรีวิวนางแบบใส่ด้วยนะ พี่ๆคนไหนชอบสามารถเก็บได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบสามารถเก็บได้ น้องใส่สบายสบายน่ารักใส่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ย เป็นเกาะอกอย่างเงี้ย น่ารักแบบไม่ต้องไม่ต้องแต่งอะไรเยอะใส่สร้อยแบบนิดนึงไข่มุกก็ได้นะเข้านะคะนะ นะสร้อยไข่มุกวิเวียนก็เข้านะ ใส่แล้วสวยหรูดูแพงมากนะคะ ใครชอบรุ่นนี้นะคะ สามารถเก็บได้เลย ใครชอบรุ่นนี้สามารถเก็บได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ อยากดูชุดนะคะ ชุดไหนแจ้งวิวได้ ใครชอบชุดไหนสามารถแจ้งได้หมดนะคะ และใครไม่มั่นใจว่านางแบบใส่ออกมาเป็นยังไง สามารถกดเข้าไปที่โปรไฟล์ได้ สามารถกดเข้าไปที่โปรไฟล์ได้เลยนะคะ มาที่กางเกงของเรานะคะ มาที่กางเกงของเราอะไหนๆแล้วก็เอาเสื้อออกมาให้ดูด้วยเนาะ เสื้อรุ่นนี้นะคะ เสื้อรุ่นนี้นะ นี่นะคะ เสื้อ เสื้ออะไร ลืม
เดซี่ดอ
เดซี่ดอที เสื้อเดซี่เป็นคนตั้งชื่อเองด้วยนะ เสื้อเดซี่ดอทีนะ น่ารักมาก นี่ เดี๋ยวผมแล้วจะใส่ นี่นะคะ น่ารักมาก รุ่นนี้น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักมากจริงค่ะคุณพี่ ตัวนี้น่ารักมาก เนี่ยใส่กับกระโปรงอย่างเงี้ยก็น่ารัก เห็นป่ะดูแบบเป็นลูกคุณหนูดูแบบ อุ๊ยอยากชวนกินข้าวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องเป็นผ้าชีฟองแบบนี้นะคะนะ น้องเป็นผ้าชีฟองนะ แต่เรามีซับในบางๆสีขาวให้นะคะ นะใส่กับเสื้อนะคะ น่ารักมากนะ ออกมาน่ารักมากนะ รุ่นนี้เหลือแค่ เหลือแค่ เอส เอ็ม ด้วยนะ เสื้อเดซี่ดอทีเหลือแค่ เอส เอ็ม นะ หรือจะใส่กางเกง Angel Wing ร้านที่ร้านก็สวย อยากจะบอกว่ากางเกงรุ่นนี้สวยมากนะคะ น้องเป็นเอวสูง ใส่ปุ๊บเก็บหน้าท้องปั๊บนะ ใส่แล้วสวยนะคะนะ รุ่นนี้สวยมากนะ นี่นะคะผ้าเป็นแบบซาตินร้อยอย่างนี้เลยนะ สวยมากนะพี่ๆ สีคือจึ้งมากนะคะ สีแดงสวยมาก สีขาวก็สวยนะคะ สีขาวจะดูแบบผู้ดีนิดนึงเนาะ สีดำนะคะ เก็บได้ทุกลุค สีดำนี่คือกินขาดหมดนะพี่ๆ สีดำกินขาด หรือจะสีนูดก็ได้ค่ะ สามารถใส่ได้หลายอารมณ์ใส่หลายใส่ได้หลายๆอารมณ์ใส่ได้ทุกสถานการณ์นะ สามารถแบบเออกินข้าวเดินเล่นอะไรเงี้ยได้หมดนะคะนะ รุ่นนี้นะคะมีถึง เอส เอ็ม แอล รุ่นนี้มี เอส เอ็ม แอล นะพี่ๆ รุ่นนี้ใส่สวยมาก ใส่ดีมากนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบหรือไม่มั่นใจนะคะ สามารถทักมาคุยหลังบ้านได้ ถามไซส์ได้นะ แล้ววันนี้คือโปรส่งฟรีนะคะ แล้ววันนี้คือโปรส่งฟรีทั้งหมดนะพี่ๆ ใครชอบรุ่นนี้ทักเก็บได้เลย หรือทักสั่งซื้อได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ